สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้เรียนเข้าสู่วิชาทักษะการใช้ภาษาไทย ในบทที่ เจ็ด เรื่องทักษะการเขียน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง บอกความหมายของการเขียนได้ สอง บอกความสำคัญของการเขียนได้ สาม สามารถปฏิบัติการเขียนโครงเรื่องและย่อหน้าได้ สี่ สามารถประเมินการเขียนได้ หลายคนอาจจะคิดว่าการเขียนไม่มีความสำคัญเท่ากับทักษะอื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเขียนมีความสำคัญมาก เพราะการเขียนเป็นการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เป็นทักษะการใช้ภาษาที่มุ่งถ่ายทอดความรู้สึก ความคิด ความรู้และประสบการณ์ ข่าวสาร และจินตนาการจากผู้เขียน เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้ผู้อ่านได้รับทราบ ก่อนที่จะเขียน ผู้เขียนต้องมีการวางโครงเรื่องในการเขียนทุกครั้ง เพราะโครงเรื่องคือการกำหนดเค้าโครงของงานเขียน เพื่อเป็นกรอบของเรื่องที่จะเขียน โดยการรวบรวมประเด็นสาระสำคัญ หรือความคิดสำคัญของเรื่องที่จะเขียนให้เรียงเป็นลำดับหมวดหมู่ เพื่อเป็นแนวทางการเขียนให้ตรงประเด็นและไม่สับสนในการเขียนการวางโครงเรื่องมีสี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รวบรวมความคิดหรือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน สอง คัดสรรและจัดหมวดหมู่ความคิด สาม จัดลำดับความคิด สี่ ขยายความคิด สำหรับการเขียนโครงเรื่องสามารถเขียนได้สองแบบค่ะ คือโครงเรื่องแบบคร่าวๆ และโครงเรื่องแบบหัวข้อ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ การเขียนโครงเรื่องไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถฝึกได้ เมื่อเราได้โครงเรื่องที่ดีแล้ว เรามาลองฝึกการเขียนเป็นย่อหน้ากันนะคะ การเขียนย่อหน้าหมายถึงกลุ่มประโยคที่รวมกันเพื่อแสดงความคิดสำคัญเพียงประการเดียว และมีประโยคขยายใจความสำคัญนั้นให้ชัดเจน ก่อนที่เราจะมาฝึกเขียนย่อหน้า เราต้องรู้ถึงส่วนประกอบของย่อหน้าก่อนนะคะ หนึ่ง ประโยคใจความสำคัญ ประโยคชนิดนี้เป็นใจความสำคัญของย่อหน้า เพราะเป็นประโยคที่มีความคิดหรือสรุปความคิดของย่อหน้าเอาไว้ทั้งหมด สอง ประโยคขยายความ เป็นประโยคที่ประกอบขยาย หรือสนับสนุนประโยคใจความให้ละเอียดและเด่นชัดยิ่งขึ้น ซึ่งการเขียนย่อหน้ามีวิธีง่ายๆดังนี้นะคะ หนึ่ง คิดเรื่องที่จะเขียน สอง แปลความคิดจากโครงเรื่องเป็นประโยคใจความสำคัญ สาม เขียนขยายความ สี่ เรียบเรียงเป็นย่อหน้า เราไปฝึกเขียนย่อหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง เรื่องที่จะเขียน สอง การแปลความคิดจากโครงเรื่องเป็นประโยคใจความสำคัญ สาม การเขียนขยายความ สี่ การเรียบเรียงเป็นย่อหน้า ผู้เรียนทุกท่านคะ เห็นไหมคะว่าการเขียนไม่ได้ยากอย่างที่คิด เราสามารถสร้างงานเขียนที่ดีได้ ด้วยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ